พิธีบำเพ็ญกุศลศพพระเดชพระคุณพระราชวัชรรังสีอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการบำเพ็ญกุศลศพพระราชวัชรรังสีเอี่ยมสิริวัณโณอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามสิริอายุ แปดสิบเก้า ปี เจ็ดสิบ พรรษา พระมหาเถระเพชรน้ำเอกผู้รวบรวมต้นตำรับหนังสือมนต์พิธี ในการนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรเมธีเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามเป็นประธานในพิธีโดยมีพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรวัดอรุณราชวรารามและศิษยานุศิษย์ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมคืนที่แปดแห่งการบำเพ็ญกุศลศพอุทิศถวายพระราชวัชรรังสีเอี่ยมสิริวัณโณอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามณ ศาลาเจ็ดชาปนสถานวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร